ข้อมูลพื้นฐานของอเมริกาใต้ ทวีปอเมริกาใต้เป็นดินแดนส่วนใหญ่ของดินแดนที่เรียกว่าลาตินอเมริกา อเมริกาใต้เป็นทวีปที่มีพื้นที่ 17,840,000 ตารางกิโลเมตร เป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ รองจากทวีปเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาเหนือ ประกอบด้วย 13 ประเทศ พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ทางซีกโลกใต้ ประเทศส่วนใหญ่เคยเป็นอาณานิคมของชาติต่างๆ ในทวีปยุโรป โดยเฉพาะสเปน จากสภาพภูมิประเทศที่เป็นแนวภูเขายาวเหยียด ที่ราบสูง ทะเลทราย และป่าดิบชื้น ทำให้ใช้ประโยชน์จากดินไม่สะดวก การขาดแคลนเงินทุนทำให้ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากภายนอก ซึ่งเปิดโอกาสให้มหาอำนาจเข้าไปมีอิทธิพลและแสวงหาประโยชน์ ขณะเดียวกัน การเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่เนืองๆ ก็ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยเช่นกัน
ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาการของทวีป ทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปใหญ่อันดับสี่ของโลก โดยพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตซีกโลกใต้ โดยได้รับอิทธิพลจากสององค์ประกอบหลักดังนี้ 1. เทือกเขาแอนดีส เป็นเทือกเขาที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ทอดตัวยาวจากเหนือจรดใต้ขนานไปกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ราวกับกระดูกสันหลังของทวีป ประกอบไปด้วยภูเขาไฟหลายลูก จึงทำให้มีการทำเกษตรกรรมในที่สูง ซึ่งได้ใช้ประโยชน์จากดินภูเขาไฟ 2. แม่น้ำอเมซอนเป็นแม่น้ำสายยาวอันดับสองของโลก แต่มีปริมาณน้ำมากที่สุด โดยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเปรู จากนั้นสาขาต่างๆ ก็ไหลมาบรรจบกันจนกลายมาเป็นแม่น้ำอเมซอน โดยจากเขตสูงตะวันตกสู่ที่ราบตะวันออก
ไทม์ไลน์ของทวีปอเมริกาใต้ ในปี 1450 กลุ่มอินคาได้เอาชนะกลุ่มอื่นและได้สร้างจักรวรรดิสุดท้ายของชาวอินเดียนพื้นเมือง ทำการทอดยาวตามชายฝั่ง ปัจจุบันคือพื้นที่ของประเทศเอกวาดอร์ เปรู โบลิเวีย ชิลี และอาร์เจนตินา ในปี 1535 สเปนสามารถสร้างจักรวรรดิของตนในทวีปอเมริกาขึ้นแทนจักรวรรดิอินคาและโปรตุเกสก็มีการตั้งศูนย์กลางของการปกครองในบราซิล ในอีกฝั่งหนึ่ง ชาวอินเดียนต้องทำงานอย่างหนักให้แก่ชาวสเปนและชาวโปรตุเกสที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน ทำให้ป่วยและตายเป็นจำนวนมาก จึงมีการนำทาสจากแอฟริกาเข้ามาในอเมริกาใต้ในที่สุด ในปี 1822 เกิดการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองในสเปน สงครามประกาศเอกราชจากสเปนจึงเริ่มต้นขึ้น ซีมอน โบลิวาร์ ชาวเวเนซุเอลา นำชาวอาณานิคมทางตอนเหนือของทวีปสู้กับสเปนจนสำเร็จ และอีกฝั่งหนึ่งใน 1822 เฮเซ เด ซานมาร์ติน ชาวอาร์เจนตินาผู้ต่อสู้นำการปลดปล่อย ซานมาร์ตินได้พบกับโบลิวาร์ ต่อมาไม่นานสงครามประกาศเอกราชจากสเปนในอเมริกาใต้ก็ได้ทำการสิ้นสุดลง และในปีเดียวกัน เชื้อสายแอฟริกาที่ถูกต้อนมาเป็นแรงงานมาพร้อมกับลูกของกษัตริย์โปรตุเกสที่ลี้ภัยมาทางบราซิล ทรงได้ประกาศเอกราชและสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิเปโดรที่ 1
ประเทศส่วนใหญ่ได้รับเอกราชต้นคริสตศตวรรษที่ 19 แต่เนื่องจากสาธารณรัฐใหม่ๆไม่มีผู้ประสบการณ์บริหารระดับประเทศทำให้พวกกอดิโยสามารถยึดอำนาจการปกครองในหลายประเทศได้ด้วยระบบเผด็จการหรืออำนาจนิยม ผู้นำหลายๆประเทศจึงเริ่มมีการแชร์อำนาจเด็ดขาดในการบริหาร บางแห่งสถาบันกองทัพมีอำนาจและมีคณะผู้นำทหารปกครอง หลังจากได้รับเอกราชมีเพียงชิลีและอุรุกวัยที่สามารถหันไปสู่ระบอบประชาธิปไตยหลังกลุ่มทหารหมดอำนาจได้ อย่างไรก็ตามปัญหาเศรษฐกิจของชิลีถูกใช้เป็นข้ออ้างในการก่อรัฐประหารในค.ศ. 1973 โดยนายพลออกุสโต ปิโนเช จากปัญหาเศรษฐกิจทำให้ลัทธิสังคมนิยมและลัทธิคอมมิวนิสต์แพร่หลาย และยิ่งนายพลฟิเดล คาสโตรได้รับความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียต จึงทำให้เกิดการแข่งขันทางอิทธิพลระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต การเรียกร้องให้มีการกระจายรายได้โดยการก่อตั้งผู้ก่อการร้ายในเขตเมืองและการรวมตัวของกองโจรในชนบททำให้เกิดความรุนแรงจนกองทัพต้องเข้ายึดอำนาจ ประมาณคริสตศักราช 1980 ประเทศส่วนใหญ่ถูกปกครองโดยนายทหารระดับสูง แต่ในปลายคริสตศักราช 1980 พลเมืองเรียกร้องให้กลับสู่ระบอบประชาธิปไตยมากขึ้น นายทหารระดับสูงถูกบังคับให้ลาออกจากตำแหน่ง เช่นนายพลปิโนเช เพื่อให้ประเทศถูกบริหารโดยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจยุคอาณานิคมทศวรรษที่ 16 ถึง 19 ในช่วงนี้อเมริกาใต้เป็นอาณานิคมของประเทศยุโรป เศรษฐกิจเน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เช่น การทำเหมืองแร่และเกษตรกรรม โดยเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาอาศัยการค้าและการใช้แรงงานทาส การปฏิรูปเศรษฐกิจปี 1990 ถึงปี 2000 หลายประเทศนำระบบเศรษฐกิจเสรีมาใช้ แต่ก็ยังคงมีปัญหาเรื่องความไม่เสมอภาคและการกระจายความมั่งคั่ง หลังได้รับอิสรภาพทศวรรษที่ 19 ถึง 20 พยายามพัฒนาเศรษฐกิจเกษตรกรรมไปสู่อุตสาหกรรม แต่ก็ยังคงเผชิญกับปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจ การเจริญเติบโตปี 2000 ถึง 2010 การส่งออกสินค้าบริโภค เช่น น้ำมัน แร่ธาตุ ส่งผลให้เศรษฐกิจเจริญเติบโต แต่ก็ยังมีความท้าทายจากความไม่เสถียรทางการเมือง วิกฤตเศรษฐกิจปี 1980 ถึงปี 1990 ประสบกับวิกฤตหนี้สินและปัญหาทางการเงิน ส่งผลให้เศรษฐกิจตกต่ำและการว่างงานสูง ปัจจุบันอเมริกาใต้เผชิญทั้งความท้าทาย เช่น ความไม่เสมอภาคและการพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติ และโอกาสในการพัฒนาโดยการลงทุนเทคโนโลยีและเศรษฐกิจยั่งยืน
พัฒนาการด้านสังคมและวัฒนธรรม พวกอินเดียนเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของทวีปอเมริกา ปัจจุบันยังมีอยู่มากในเปรูและโบลิเวีย พวกที่สืบเชื้อสายมาจากชาวยุโรป เขตที่สำคัญคือ อาร์เจนตินา อุรุกวัย ซึ่งมีเชื้อสายจากอิตาลี สเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ และเยอรมันที่อาศัยอยู่
พวกที่สืบเชื้อสายทาสนำเข้าจากแอฟริกา เชื้อสายผสมระหว่างอินเดียและยุโรป เรียกว่าเมติโซ ส่วนมากอยู่ที่ปารากวัย เวเนซุเอลา ชิลี และเอกวาดอร์ เชื้อสายผสมระหว่างเผ่าพันธุ์แอฟริกันกับยุโรป เรียกว่ามูลัตโต และยังมีพวกที่ผสมระหว่างแอฟริกันกับอินเดียอีกด้วย
ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก ตามสเปนและโปรตุเกส ประเทศกายอานา ซึ่งเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ มีผู้นับถือนิกายโปรเตสแตนต์ไม่น้อย ประเทศซูรินาเม ซึ่งเคยเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ ครึ่งหนึ่งของประเทศที่มีคนอินเดียน ทำให้คนส่วนมากนับถือพราหมณ์ฮินดู และยังมีพวกที่เชื่อแบบแอฟริกาดั้งเดิมอีกด้วย
อิทธิพลของทวีปอเมริกาใต้ต่อสังคมโลก ด้านอารยธรรม เป็นทวีปที่เต็มไปด้วยอารยธรรมเก่าแก่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ซึ่งเป็นรายได้หลักของหลายประเทศ และยังมีสถานที่สำคัญที่บันทึกอยู่ในยูเนสโก อย่างเช่น มาชูปิกชู ในประเทศเปรู ด้านทรัพยากร บางประเทศอย่างเวเนซุเอลา เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลก และอยู่ในกลุ่มโอเปก ซึ่งมีผลต่อการกำหนดราคาน้ำมัน และประเทศอย่างบราซิลที่มีป่าแอมะซอนที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ป่าหลายชนิด และเป็นเสมือนปอดของโลก ด้านเศรษฐกิจ มีการรวมตัวทางเศรษฐกิจโดยจะส่งเสริมด้านการค้า สังคม พลังงาน และสิ่งแวดล้อม โดยมีสหภาพยุโรปเป็นแม่แบบ